ครับทุกคนวันนี้นะครับเป็นวันที่ผมรอคอยมานานนะครับ ผมได้นัดไอเกมแสนดีไว้นะครับให้มันมาทำคลิปเต้นที่นี่ จะมาเต้นคู่กันนะครับผมแต่วันนี้เต้นกันเนี่ย ผมแค้นมันมานานแล้วว่าคำพูดคำจามันเลอะเทอะอะ ดูในเฟซเนี่ยโหโพพลังว่าตัวเองเก่งว่าอย่างนี้โอ้จะโดนปาเพชรตบเอาไม่รู้กี่รอบเดี๋ยววันนี้ผมนะจะจัดการนะครับเดี๋ยวจะหลอกมาทำคลิปเต้น เดี๋ยวถีบแม่งหล่นน้ำเลย เอาให้สะใจทุกคนนะที่หมั่นไส้มันนะครับคลิปนี้เดี๋ยวจัดการแน่เดี๋ยวผมรอมาก่อนเดี๋ยวไปดูกัน มันมาแล้วครับมันมาแล้วครับเกม วันนี้จัดมันหนักๆครับผม วันนี้ทำคลิปเต้นนะเว้ยเดี๋ยวเต้นตรงขอบสระตรงนั้นนะเว้ยไอ้เหี้ยพี่ไปลองเต้นมาแล้วแสงมันก็สวยตรงนี้แม่งมืด
มืดอ่ะ
มืดมืดถ่ายไม่สวย ถ่ายแต่ว่าเราไม่ต้องตัดเป็นเพลงๆนะเราเต้นมาเลยเพลงเดียวสายย่อให้มันกลับมาแบบมีกระแสอีกครั้งอ่ะเข้าใจปะเราเต้นเต้นไปเลยพี่ตัดเพลงเข้าไปเอาเองตัดเพลงให้มันแบบว่าเป็นเพลงเอง เราปล่อยไปก่อนเลยนะ แต่ว่าเต้นเราไม่มีเพลงแบบแล้วร้องเอาอ่ะเออเดี๋ยวใส่เอาไงโอเคป่ะใส่เพลงเอา
แล้วค่อยไปใส่เอา เดี๋ยวสายย่อแม่งดังเลยอะเดี๋ยวสายย่อแม่งดังเลยอะ
เออเออใส่เพลงเอา เออ
สายย่อแม่งดังเลยอะ
พี่คิดว่ามาเพลงมาแล้วค่อยเต้นนะเพราะพี่จะดีดนิ้วปั๊บแล้วเพลงขึ้นเราก็ตัดต่อเพลง มาเพลงมา
เฮ้ยเหี้ยปลาตัวโคตรใหญ่เลย
อาผม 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 เกมสันดีครับขอถามความรู้สึกตอนหล่นน้ำครับรู้สึกไงบ้างครับ
พี่เป็นเหี้ยพี่พี่เล่นอะไรพี่ดูดิผมเปียกหมดเลยเนี่ยโอ้เดี๋ยวผมเล่นมากนะพี่อย่า ไอ้นั่นนะ
เย้เย้แต่เป็นฉุนแต่เป็นฉุน
ไปไปไปเลย
โอ้พี่ขอโทษพี่ขอโทษ
ดูดิ ดูดิ อะไรของพี่
ย่อเลยย่อเลยดิย่อแล้วก็ย่อแล้วก็ย่อ
เปียกก็เปียกให้กูเดินกลับบ้านอีก รอด้วย